สวัสดีครับ ผมชื่อป๋อ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาแชร์ประสบการณ์ ให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ผมเป็นคนที่ตาก มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ทำงานทั้งปี ล้าก็ล้า เหนื่อยก็เหนื่อย จนถึงสิ้นปี ผมก็ชวนเพื่อนไปเที่ยวที่กาญจนบุรี ซึ่งเป็นที่ที่อยู่เหนือเขื่อน มีทั้งป่าเขา น้ำ ซึ่งเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน และเพื่อนกับพวกผม ก็เอาเบ็ดตกปลาไปด้วยประมาณ ยี่สิบ คัน ไม่รู้ว่าจะตกปลาได้หรือเปล่า ระหว่างเดินทาง เพื่อนก็มักบ่นว่าทำไมไม่ถึงสักที เพื่อนอีกคนก็บอกว่าอีกประมาณร้อยโลก็ถึงแล้ว แต่พอผ่านร้อยโล ก็ยังเหลืออีกร้อยโล ขณะเดียวกันฝนก็ตกเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่ อาจจะตกจนถึงที่พักของเรา และเราก็มาถึง ซึ่งหมอบลงและฝนตก เราช่วยกันขนของไปในเรือ แค่มาถึง ผมก็รู้สึกว่า ผมอารมณ์ดีและมีความสุข ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าที่นี่อากาศดีนะ และแล้วที่นี่ก็เป็นที่ที่ผิดหวังสำหรับเพื่อนบางคน เขาอาจจะคิดว่าที่นี่มีห้องเช่า หรือว่ามีห้องน้ำที่สะอาด มีทางเดินที่สะอาด แต่ที่นี่มีแต่ดินมีแต่โคลน ทำให้เดินลำบาก ซึ่งการขึ้นเรือก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผม ผมอยู่ที่ตาก มีแต่ป่ามีแต่เขา นี่อาจจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรก และได้ออกมาสู่โลกกว้าง เจอสิ่งใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ และออกมาจากกรอบ รู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระ เมื่อมาถึงแพ เราก็ช่วยลงขนของขึ้นมาบนแพ ของค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง มีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ใช้ และมีบางอย่างที่ควรที่จะได้ใช้แต่ไม่ได้เอามา ซึ่งที่นี่ก็เหมาะกับการพักผ่อน นี่เป็นห้องนอนที่คืนนี้เราจะพัก แต่มันค่อนข้างที่จะเล็ก เราก็เลยแบ่งกันนอนข้างนอก และนี่คือเบ็ดตกปลาที่เราเอามาตกปลาสำหรับวันนี้และพรุ่งนี้ เราเอามาเยอะมาก ไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ที่จริงเราแค่มาพัก เพื่อเอาแรง และมาพักกายพักใจ แต่ยังไงก็ไปที่ที่มีน้ำ เราก็เลยเอาเบ็ดตกปลาไปเผื่อตกปลาและได้ทำปลากิน เวลาว่างๆเราก็มานั่งพูดคุย หัวเราะเฮฮา ดีกว่าที่เราทำงาน ทำทั้งวัน นั่งทั้งวัน ไม่คุยอะไรสักอย่าง แต่วันนี้ดูเหมือนทุกคนมีความสุข เราอยู่ที่ทำงานด้วยกัน เรามาตกปลาด้วยกัน ทำให้เรารู้สึกสนิทขึ้น พอตกเย็นเราก็ทำอาหารกิน ซึ่งเหมือนกับที่ทำงาน แต่มันรู้สึกอร่อยกว่า เรามาพักผ่อน แต่ว่าเราเหมือนจะไม่ว่างเลย ต่างคนต่างทำนู่นนี่นั่นกันไป และพ่อครัวก็ได้คั่วไก่ให้กิน ซึ่งเป็นคั่วไก่ที่อร่อยมาก และนี่เป็นอาหารสำหรับการตกปลา ซึ่งเราใช้หมดไปสองถัง ก็ไม่ได้ปลาสักตัว และแล้วคืนนี้เราก็อดกินปลา และเราก็กางเต็นท์นอน และได้มานั่งพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ตกปลาไปด้วยกัน ในยามค่ำคืนที่ไร้แสงดาว เพราะว่าฝนตกเรียบร้อย พอตอนเช้า ผมได้ถามพี่เขาว่าเราได้ปลากี่ตัว พี่เขาบอกว่าไม่ได้ปลาเลยสักตัว เราแค่ได้มาเที่ยวพักผ่อน แค่นี้ก็พอใจแล้ว พอสักพักเราก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นไส้ปลาทู แต่จนถึงตอนกลับก็ไม่ได้เลยสักตัว สุดท้ายเราก็แห้ว เลยไม่มีใครได้ปลาเลยสักตัว ซึ่งเป็นอะไรที่ประหลาดมาก เพราะว่าเบ็ดเอามาเยอะมาก เราเอามา ยี่สิบ คัน แล้วเรามาเจอเพื่อนที่นี่ เขาเอามาเพิ่มอีก สิบ กว่าคัน ก็เป็น สามสิบ กว่าคันแล้ว แต่ตกปลามาทั้งวันทั้งคืน ก็ไม่ได้ปลาอะไรสักตัว แต่ก็ได้บรรยากาศก่อนกลับ เราก็ได้นั่งเรือออกจากแพ มุ่งตรงไปที่ที่เมื่อวานเราจอดรถกัน และแล้วเวลานี้ก็หมด ทำให้เราต้องกลับสู่ภาวะปกติ ซึ่งก็คือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว และก่อนจากกันไป ผมหวังว่าทุกคนที่ทำงานอยู่ จะได้มาพักผ่อนเหมือนกับผมบ้าง ทำให้เราหายใจได้เต็มปอด และท้ายสุดนี้ผมก็ขอกล่าวขอบคุณที่ดูคลิปผมจนจบ และหวังว่าทุกคนจะมีความสุข